โอเคเอาใหม่โฟโต้วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะในแบบที่มีชื่อว่าอะไรวะ
Survival
Survival อะไร
Survival of
The Survival Game นะ ใช่ป่ะ ถูกเซิร์ฟป่ะ The Survival Game เออ
เออ
The Survival Game นะ ซึ่งหลายคนอาจจะเคยเล่นแล้วนะ แต่ผมเคยเล่นมาแล้วนิดๆแต่เอาใหม่เคยเล่นป่ะใหม่
เคยเล่นแล้วเนี่ยเคยละ
เออเคยแล้วเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้
<laughs> เออเคยละ
<laughs> แล้วก็โฟโต้ที่เล่นไปก่อนแล้วนะที่เคยเล่นมาตั้งนานแล้ว วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดใน แบบนี้นะ ทั้งในเซิร์ฟส่วนรวมและเซิร์ฟวีนะแต่เราจะมาฟาร์มเซิร์ฟวีก่อน เพราะเซิร์ฟส่วนรวมแม่งป่าเถื่อนมากเลย
ใช่แล้ว
ตอนเราเข้าไปกับไอ้ใหม่เอ้ยตอนเข้าไปกับไอ้โฟโต้นี่แบบโดนระยำเละเลยใช่ป่ะโฟโต้
ใช่พี่
ทำไมเราถึงโดนระยำเละวะโฟโต้มีไหมเรามีคำตอบไหม
คำตอบก็คือ ของมันแทบไม่มีพี่
เฮียแล้วก็จะมาฟาร์มเซิร์ฟวีก่อนเลยไหนตอนนี้พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ยโหล เราแยกกันแต่ต่างคนต่างไปแหละ เฮ้ยกูเห็นคนหนึ่งกำลังตัดไม้ ใช่ใช่
ใคร
น่าจะเป็นไอ้โฟโต้นะ กับชุดเกราะนี่มาเต็มยศเลยไอ้ใหม่มันอยู่ไหนไม่ กูว่าไอ้โฟโต้ไปรับไอ้ใหม่ก่อนไหมกูไปรับก่อนไหม
ไปรับพี่ใหม่เหรอ
เออ
ได้พี่
ใหม่มันอยู่ไหนไม่ มันอยู่ตรงช้างมันต้องอยู่ป่าดงดิบแน่เลยโฟโต้
วิสี่ อยู่ทะเลทราย
เอ้าเราไปเจอช้างได้ไงวะ
ช้างไม่อยู่ทะเลทรายอ่ะ
เฮ้ย
ใช่พี่
ใช่เหรอ
ช้างกับอะไรก็มีนะพี่
ไม่เคยรู้ว่ะ ไอ้น้องไม่รู้ว่ะ เฮ้ยแล้วม้าเอ้ยม้ากูหายไปไหนวะ พี่จำได้พี่ได้ม้าตัวหนึ่งอะ ตีเลย <laughs> ตีเลย ตีเลยตีเลย
อ้าวผม
ไอ้น้อง
ทำไมมันถึงโหดกันวะมันมีอันนี้เหรอ
เออเออเออมันมี
มีธนูมีอะไรกันเหรอ
เออมันมีอาวุธไง ดาบแม่งแรงมากเลยดาบคือแบบเกมไม่ใช่เนี่ยก็คือแบบถ้ามึงมีดาบดีๆสักเล่มหนึ่งอะแล้วมึงแบบ มีเกราะดีๆอีกหนึ่งชิ้นอะไอ้เหี้ยมึงสามารถไปโดนลุมได้เลยเว้ยคือแบบมึงจะสู้แบบ 3-4 คนก็เอาอยู่อะ ไอ้เหี้ยถ้ามึงมีอุปกรณ์ดีๆอะ เล่นเกมนี้แบบอันตรายมาก ไอ้โฟโต้มามันวิ่งไปเอง
กูช้างวิ่งลงน้ำไม่เหี้ยไปเร็ว
โฟโต้มีของอะไรให้พี่ไหมน้อง มีของอะไรไหม ชุดกง
ยังเลยพี่ตอนนี้
ชุดเกาะไม่มีเลยเหรอ
ไม่เลยพี่
ทำไมกระจอกจังวะ อย่างนี้ต้องทำลาย
เดี๋ยวผมดู อ๋อใช่ผมเคยคราฟอันนี้มาให้พี่ด้วย
อะไรนะน้อง เฮ้ย เอา โลไอ้น้องเดี๋ยวพี่ลองดิกดคลิกขวาตีพี่มาดิ
พี่
ตีพี่ดิ
พี่
เอา
อยู่ไหนกูมีเรือแล้ว
คลิกขวาพี่
คลิกขวาพี่คลิกขวาอยู่คลิกขวาค้าง แล้วก็สวนทุงเชงชวงชวง นี่นะนี่ไง
ฮัลโหล เจ้าฉลาม
เฮ้ยมึงระวังฉลามนะมันกัดทะลุเรือเลยนะ
อยู่ไหนกันนะ
ปาโฟโต้ นี่อยู่เกาะเริ่มต้นเลย ไม่ใช่เกาะเริ่มต้นเกาะบ้านเกิดไอ้น้อง แล้วมันอยู่ตรงไหนอะในเขตไหนทะเลทรายเหรอ
กูกำลังไป ป่าดงดิบอ่ะ มันมีภูเขาสูงๆอ่ะ
ขอสูง
กดกระโดดก็ไม่ได้
เราต้องแยกย้ายกันแยกย้ายกันไปฟาร์มแล้ว
ฟาร์มอะไรกัน
ไอ้ไม่มึงไปฟาร์มหินปะ
พี่
อะไรเนาะ
ดูที่ผมฟาร์มมายาวนานนี่
เฮ้ยมันต้องเป็นของดีแน่เลย
การ
อุ้ยไอ้เหี้ย1,000เลย บ้าไปแล้ว เชี่ย
เนี่ยพี่ฟาร์มเราพี่อาบน้ำ
ไอ้เหี้ยแล้วเราจะเอาไปเซิร์ฟหลักยังไงวะเซิร์ฟทั่วไปยังไง
<laughs> ก็ต้องเก็บใส่ตัวพี่
เราไปทีละนิดทีละนิดเนาะ ไอ้ไม่มันยังไม่มีไอ้นั่นเลย โต๊ะคราฟอะ
ครับเป็นไง
ไม่ใช่ไอ้ไม่มันยังไม่มี pickaxe เลยไอ้โฟโต้ เอาม้ามันดีดแต่ม้ามันวิ่งไปแล้วโน้น ทำไงเนาะ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวค่อยวิ่งตามไปเอาไหม
คราฟ pickaxe น้องให้ใหม่ก่อนคราฟ pickaxe
พี่ครับเตาเผาอันแรกได้ปะ
อันเตาเผาอันแรกก่อน ไปนึงนะพี่ครับเหล็กก่อน โอ้พี่มีเหล็กพี่มีเหล็กหลายอันมากเลยอะ ไหนว่าเตาเผาอันแรก
พี่สแตม
ครับ ครับได้ครับได้
พี่สแตม
ว่าอะไรเนาะ
ครับ ครับพี่
ต้องใช้โต๊ะคราฟอ่ะ
ไม่พี่ใช้ค้อน
เปล่ามันมีอุปกรณ์ต้องใช้โต๊ะคราฟ
อยากได้มีดบอกมีดเหล็กหรือมีดอะไรเงี้ย
เอาไป ใหม่ทำหน้าที่แล้วเราจะแบ่งงานนะไอ้ใหม่หลายโฟโต้จะเป็นหน่วยคราฟของ หน่วยดูแลเกี่ยวกับ เสบียงอุปกรณ์เราเฮ้ยหมา เฮ้ยโฟโต้กูจะตายช่วยกูก่อนน้อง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  น้องน้องน้องกูไม่มีเตียงกูไม่มีเตียงกูไม่มีเตียง โอ้แย่ละ โอ้แย่ละโอ้แย่ละ โอ้
ผมว่า พี่สร้างกิวดีกว่านะไม่งเดี๋ยวตีโดนกันเอง
โอ้แย่ละเออใหม่มันสร้างกิวได้ด้วยนะที่กูบอกไปตอนก่อนเริ่มอ่ะ เราสามารถสร้างกิวได้ด้วยเว้ย ให้เพื่อนจอยเพื่อนเข้ามาแล้วเราจะตีกันไม่โดนแล้วเราก็จะไปบุกแบบกิวคนอื่นอ่ะ นี่กู
กินไงอ่ะ
จะสร้างเนี่ย นี่แหละ กดสร้าง เข้ามาเข้ามา นี่เราก็จะกลายเป็นเสื้อฟ้าไอ้น้อง
มึงจะตายแล้วมึงไม่กินเหรอ
เนี่ยกูจะกิน ไอ้โฟโต้เราจะให้โฟโต้เป็นหน่วยหาเสบียงนะหาเสบียงกับคราฟของส่วนพวกพี่สองคน เดี๋ยวจะไป
โอ้กินพริกแล้วมันลดนี่ว่า
เอามึงเอาพริกมาจากไหนอ่ะ มึงเอาพริกมาจากไหนวะ
กูไม่รู้เหมือนกันกู เด็ดออกมา
เอามาจากไหนวะไอ้เหี้ย โอเคนะเราโฟโต้เราจะเป็นคน craft เสบียงนะ craft อาหารแล้วก็หาอาหารแล้วก็ craft ของอุปกรณ์การใช้ส่วนพวกพี่สองคนนะน้องแล้วพวกพี่จะไปหาไม้แล้วก็หาหินนะ แล้วใหม่ไปหาหินนะแล้วกูจะไปหาไม้ เออว่าใหม่
กินเนื้อดิบแม่งลดว่ะ
ไม่ มึงไปตัดไม้ก็ได้ใหม่แล้วกูจะไปขุดแร่ เอาใหม่เอา pickaxe ไป
ฮะ
มี pickaxe ป่ะ
อืม
เอ้ยขวานเอาขวานไป นี่กู drop ขวานให้ละ
อืม
ขวานขวานหินหรือขวานอะไรนะพี่
เอา
เอาขวานนี่มันเอาจากไหนอ่ะ
ขวาน เอากูให้มึงไปแล้วเอาขวานเหล็กขวานเหล็กมีไหมขวานเหล็กให้ไอ้ใหม่เลยก็ได้ใหม่ขวานหินไหมกูก่อน
ถ้ากูจะคราฟอะทำไงอ่ะ
ครับมึงไอเกมไม่ใช่นะคือมึงต้อง craft ไล่กันไปเว้ยไม่ใช่ craft แบบค่อยๆกันอ่ะมันต้อง craft ไล่ๆกันไป
อ่าพี่สแตมมีทองไหมพี่
ทองอ่ะพี่มี15ก้อนไอ้น้อง ทิ้งเอาทิ้งให้ไม่ได้วะทองทิ้งให้ไม่ได้
ใช่เหรอ
คราฟไล่ๆกันไปแล้วมันต้องคราฟไงอ่ะ
พี่มันทิ้งได้พี่
นี่เว้ย
มันทิ้งได้
เพราะพี่กดทิ้งไม่ได้อะ
อ่า
แล้วพี่ใส่ในกล่อง
มันต้องคราฟไงไล่ๆกันไป
พี่ช้าเกินพี่สแตม
อย่างนี้ระวังม้าเป็นรูนะน้อง <laughs> ระวังม้าเป็นรูนะ แย่ง
กลายเป็นโดนแล้ว
ได้แล้ว3 อัน แล้วมันจะแย่งกันทำเหี้ยอะไรสุดท้ายก็ต้องให้กันอยู่ดี เหี้ย
ไหนพี่
อันนี้เดี๋ยวน้องเอาไปครับไป
เออผมอยากคราฟบางสิ่งบางอย่างนะพี่
ครับเลยเนาะ
ผมอยากคราฟเรือ
จะครับทำเหี้ยอะไรเรือไม่ค่อยจำเป็นเว้ย สิ่งที่จำเป็นตอนนี้คือชุดเกราะแล้วเว้ยน้อง สิ่งที่เอ้าเอ้าโอ้ว้าวว้าวโอ้เจ้ากูตาย
เป็นไรตายอ่ะ
โดนหมี โอ้
โอ้มึงไม่สู้อ่ะ
โอ้โอ้โอ้ว้าวว้าวโอ้เจ้า กูสู้ไม่ได้เว้ย ของที่กูมีอยู่
เดินมีค่า
แล้วกูตายตรงไหนวะนะกูต้องไปตรงไหนวะนะ เอาเลยนะคะไอ้เหี้ยหลังจากที่เราแบบ ฟาร์มกันมานานมากเลยเราตัดช่วงที่ฟาร์มออกไปนะเพราะมันน่าเบื่อเกินไปแถมเราจะทำให้คลิปมันยาวเกินนะ เลยต้องตัดช่วงที่เราออกก็จะเห็นนะเรามีฟาร์มไก่แล้วก็ทำสวนทำอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรามีช้างด้วยนะเรามีช้างเรามีม้าคือแบบเราอัปเกรดหมดเลยแต่เราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะเพราะว่ากลัวว่าคลิปมันจะยาวและเมมมันจะเต็มเกินก็เลยไม่เอาดีกว่า ก็ ใช้เวลาฟาร์มกันไปก็ วันหนึ่งเลยนะ นี่ตัดมาอีกวันหนึ่งเลยนะ ก็ไอ้ใหม่ตอนนี้ไอ้ใหม่น่าจะยังไม่ตื่น แล้วเราก็ จะออก อะไรวะเราจะออกไปไหนมันโฟโต้
ออกไปล่าเรือเพื่อหาวัตถุดิบมาคราฟพี่
ล่าเรือหรือล่าคนในน้อง
ทั้งสองเลยพี่
<laughs> คือแบบเราเตรียม อุปกรณ์มาแบบพร้อมชุดเลยนะ คือแบบเรากะว่าจะไม่ตายเลยนะน้อง แต่เราไม่มีไอ้ใหม่เนาะไอ้ใหม่ยังไม่มาเลย
ใช่พี่
แต่เป็นว่าเราโอ้โว้ ตอนนี้พี่เจอหนึ่งคนแล้วอยู่กลางทะเลทรายเว้ยสองคนดิเอาแล้วไงล่ะ ไอ้น้อง
กำลังไปพี่
ทะเลทรายแสนกว้างใหญ่มึงโดนกูแน่ จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละปุ๊บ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 เรียบร้อยไอ้เฮ้ย นี่ไงเก๊กเก๊กนี่ไง ไอ้เหี้ยอุ้ยเราแม่งเย่ว่ะน้อง โอ้โห นี่กูพังเตียงเลยแบบกูแบบขยะจริงอ่ะกูเป็นคนได้ขยะในเซิร์ฟไปแล้วเว้ย นี่ไงเฮ้ยมีของด้วยเฮ้ยมีเนื้อปล้นแม่งหมดเลยไอ้สัตว์ ว้าว ก็มันเก็บของไว้เว้ยมันต้องแค้นแน่ๆเลยว่ะโฟโต้มันต้องแค้นมากแน่ๆเลย
ใช่พี่เหมือนพวกเราตอนโดนรังแกแรกๆไงพี่
เออ คือตอนผมโดนรังแกผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะ แต่แบบโอ้โหแม่งสุดจริงอะแม่งแบบ บ้านผมตั้งผมสร้างบ้านอยู่แบบตรงสนามรบเลยอะ คือแม่งมาปวดบ้านกูตลอดทุกวันเลยเฮีย
แต่แบบพี่ตั้งตรงไหนไม่ตั้งพี่ตั้งกลางสนามรบเลย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยพี่เห็นเรือหนึ่งลำน้อง เอาเนี่ยมือเหรอไอ้น้องในบ้านข้างหน้ามันโดนพี่จ้วงไปแล้ว เออมันขึ้นไปข้างบนมันคิดว่ามันจะรอดเว้ย อะไรมันพิมพ์อะไรอะเราสองหน่อยรันวิ่ง อะไรรันที่อะไรรันที่อะไรรันที่อะไร รันที่อะไรรันที่อะไรอุ้ยน้องพี่จะตายเอาพี่ตายไอ้เหี้ย โอ้แย่แล้วน้อง โอ้ โอ้โฟโต้ โอ้ โอ้ my god น้อง พี่เปิดคลิปมาเล่นในไม่ถึง5 นาทีแล้วมั้งเนี่ยกูตายแล้ว ไอ้เหี้ย เหี้ยแบบมันแรงมากเลยอ่ะ
อ๋อเชี่ยแม่งพี่ ของหาย
ใช่หรอ
ใช่
หมดตัวเลยอ่ะ
ใช่ เอ้ยเชียแม่ง
เฮ้ย
เล่นแล้วแม่งเครียดนะพี่
แต่
เล่นแล้วแม่งเครียด
เอาเป็นว่าไม่รู้จะมี EP 2หรือเปล่า <laughs> ทำไมโฟโต้น้อง
เครียดพี่
เออเครียดเลย คือแบบ เอาตรงนะ1 วันเต็มๆเลยอะ สร้างแบบหาของกันอ่ะผมเล่นตั้งแต่11 โมงอ่ะ11 โมงของเมื่อวานอ่ะ ยันมานี่มันจะเที่ยงครึ่งแล้วนะ แล้วกลับแบบตายด้วยแบบไม่ถึง5 นาทีอะน้อง
เครียดพี่เครียดเครียด
เออเหี้ย โอเคครับก็พอไว้คนนี้ก่อน ก็ไม่มีอะไรละ เศร้าเลยไม่อยากมีอะไรพูดแล้วไปปิดคลิป